เหมาะมากครับสำหรับทำบ้านจัดสรรนะครับ อยู่ใกล้สนาม เดี๋ยวก่อนมาดูเนี่ย พื้นที่กี่ไร่ก็3 ไร่
5 ไร่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ทำการกำนันตำบลบ้านดู่นะฮะ เรามาดูแปลง ที่จัดสรรกันนะครับ5 ไร่ 85 ตารางวานะครับ ไร่ละ 3,500,000 บาท ใกล้สนามบินนะฮะห่างจากสนามบินประมาณกิโลเดียว นี่ครับ ติดถนนนี่เนาะ
โอ้น้ำมองครับ
นี่นะ ติดถนนคอนกรีตนะฮะเราสวนได้ปกตินะฮะ มีเสาไฟฟ้าเลยฮะเหมาะสำหรับทำจัดสรรหน้ากว้างประมาณ100 กว่าเมตรเนาะ
เดี๋ยววัดดูกัน
เดี๋ยววัดดูนะเมื่อกี้นี้แหละที่ผมเดินนู่นนะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่นานะครับ เหมาะมากสำหรับทำจัดสรรแปลงนี้นะครับ ไร่ละ 3,500,000 บาท ปี5 ไร่85 ตารางวานะครับ อยู่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ อยู่ทางเข้า สนามบินเชียงรายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะถนนกว้างนะฮะ ขยายได้ ถนนกว้าง 6 เมตรนะครับ รถสวนกันได้ครับ มีไฟฟ้านะฮะ นี่ฮะ ด้านขวามือนี้ใช้ทั้งหมดครับ แปลงนี้หันหน้าไปทางที่ตะวันออกนะครับ อยู่ใกล้เชียงรายสเตเดียมนะครับผม ใกล้บิ๊กซี ใกล้แมคโครนะฮะ เหมาะมากสำหรับทำจัดสรรนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ หน้ากว้าง100 กว่าเมตรนะครับ ไร่ละ 3,500,000 บาทครับ เป็นที่ของชาวบ้านนะครับ สามารถต่อรองราคาได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ผมเดินอยู่บนถนนนะฮะ ด้านข้างนี้ผมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ผมจะขึ้นบ้านจัดสรรนะฮะ มีรถสัญจรไปมาสะดวกครับ พื้นที่ก็จะเป็น รวงยาวนะฮะ สามารถทำจัดสรรได้นะครับ ผมประมาณ เมตรครึ่งนะฮะ ที่จะอยู่ตรงมุมเลยนะฮะผม ไม่ไกลจากถนนทางเข้าสนามบินแล้วเนี่ยทางเข้าสนามบินอยู่ตรงนี้นะครับ เหมาะมากครับสำหรับทำบ้านจัดสรรนะฮะ อยู่น่าจะเป็นบ้านปางลาวนะฮะ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่พื้นที่โดยรอบนะฮะ ล้อมล้อมด้วยบ้านผู้คนเลยนะครับ วิวชัดเจนครับ หน้ากว้างมากๆครับ พื้นที่แปลงนี้สวยนะฮะมีลำเหมือง เริ่มตั้งแต่แนวเสาไฟตรงนั้นนะ อ๋อเลยเสาไฟไปอีกนะความลึกของแปลงนี้นะเดี๋ยวผมไปดูข้างในกันนะครับ นี่ฮะ เหมาะมากครับสำหรับทำบ้านจัดสรรนะครับ อยู่ใกล้สนามบินใกล้บิ๊กซีใกล้แมคโครนะฮะ ใกล้เชียงรายสนามเชียงรายสเตเดียมนะครับ รถก็มีการสัญจรไปทางลัดไปสู่สนามบินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่กันนะครับ นั่นครับก็จะมี ลำเหมืองนะฮะด้านหน้าที่จะมีลำเหมืองนะครับต้องวางท่อนะครับ ถมประมาณเมตรครึ่งฮะ นี่ก็ทางออก สู่ถนน ทางเข้าหน้าสนามบินนะครับ นี่ฮะ แถวนี้ก็มีรีสอร์ท มีโรงแรมที่พักมากมายร้านอาหารครับ ตอนนี้ผมอยู่ในที่นานะครับ เหมาะมากสำหรับทำบ้านจัดสรรหรือรีสอร์ทฮะ นี่ความลึกของแปลงอยู่ตรงนี้นะ มันจะเป็นรูปคล้ายๆรูป อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมด้านหน้าก็จะแคบหน่อยนะครับ ทำนาได้ฮะปีละ2 ครั้งฮะ นี่ครับ ลึกประมาณ80 เมตรน่าจะได้นะครับ นี่ครับถนนอยู่ตรงโน้นนะโค้งมาทางนี้นะฮะอันนี้ก็ถนนสู่ทางออกถนนหลักนะ ทำจัดสรรได้ดีครับแปลงนี้ครับ หน้ากว้างครับโอ้ผมประมาณนะฮะ เกือบ200 เมตรน่าจะได้ครับ นี่ครับตอนนี้หญ้าลุกไปหน่อย ตอนนี้ผมเข้าอยู่ในที่นานะครับ อยู่ใกล้บ้านดูนะฮะใกล้ ตลาดสดบ้านดูใกล้บ้านดูเมืองใหม่ใกล้มหาลัยราชภัฏเชียงราย ใกล้บิ๊กซีใกล้แมคโครใกล้สนามบินเลยครับ อยู่ทางเข้าสนามบินเลยครับเนี่ย รถสัญจรไปมานะครับ ทำบ้านจัดสรรได้นะครับ ในพื้นที่ในแปลงด้านข้างนะฮะก็จะเป็นลูกนาเหมือนกัน ใครสนใจแปลงนี้ทักมานะครับ 087 343 8755 088 259 0477 คุณนพดลนะครับ เชียงรายขายที่ดินนะครับ ครับ นี่ครับ ที่ดินมาถนนนี่นะฮะ ตัดตรงเสาฟ้าแล้วก็ตรงมานี่ฮะ มาตามคันนาตรงมานี่ครับ แล้วจะโผล่ไปนี่ฮะเราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ ตามมาดูกันนะครับ ไร่ละ 3,500,000 บาทนะครับ ตารางวาไม่ถึง10,000 บาทนะครับ นี่ครับแล้วก็ตรงไปอย่างเงี้ยฮะ ตรงข้ามบ้านกำนันเลยครับตำบลบ้านดูนะฮะ ติดถนนคอนกรีตกว้าง6 เมตรนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนด1ใบนะครับ แปลงนี้ฮะด้านหน้านี้จะแหลมๆหน่อยนะครับ จะได้กว้างทางด้านข้างนะฮะ ดินดีน้ำดีครับ ทำบ้านจัดสรรได้ทำเกษตรได้นะครับ ห่างจากสนามบินไม่ถึงกิโลนะครับ ตรงข้ามกับบ้านกำนันตำบลบ้านดู่เลยนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 0882590477 คุณนพดลในเชียงรายขายที่ดินนะครับ ถ้าตรงไปนี่ก็จะออกบ้านดูนะฮะ นี่ฮะมันจะแหลมๆตรงนี้หน่อยไม่ใช่แหลมนะมันจะโค้งตรงนี้ฮะตรงถนนนะฮะ นี่ครับ นี่ที่ดินเรา เดินตรงมาเนี่ยแล้วโค้งตรงนี้แล้วโค้งไปนู่นนะฮะ มีตรงข้ามก็มีลำเหมืองนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทางออกกันนะครับ สู่ทางเข้าสนามบินนะครับ ตอนนี้แปลงที่เราขายอยู่ขวามือนี่นะครับ ของท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะออกทางสู่ ถนนทางเข้าสนามบินบายพาสนะครับ ถนนรถสวนก็ได้สบายนะครับ กว้าง 6 เมตรนะขยายได้อีกนะฮะ ทำเป็นล็อกเป็นจัดสรรได้ดีเลยนะครับ นี่ฮะมีรถสัญจรไปมาสะดวกเลยครับ นี่ฮะ ไม่ถึง200 เมตรด้วยซ้ำไปครับก็ถึงถนนหลักนะฮะ นี่ครับเลี้ยวขวาก็จะไป ออกแยกไฟแดงสนามบินนะครับก็จะไปบิ๊กซีบ้านดู แมคโครบ้านดูนะฮะแล้วก็บ้านดูเมืองใหม่ ตลาดสดบ้านดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปสนามบินเลยนะครับ เราไปศูนย์ราชการนะฮะ นี่ฮะ สู่ถนนใหญ่เลยนะครับ ใกล้สิ่ง ใกล้สถานที่สำคัญมากมายครับที่แปลงนี้นะฮะ นี่ครับทางเข้าสนามบินนะฮะไม่ถึง500 เมตรด้วยซ้ำไปครับ แถวนี้ก็มีบ้านจัดสรรมีของฝากเชียงรายมีร้านอาหารเยอะแยะครับสเตเดียมเชียงรายสเตเดียมก็อยู่ด้านซ้ายมือนี่ที่จะถึงนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับเชียงรายสเตเดียมอยู่ซ้ายมือนะครับตรงไปก็ไปสนามบินเลยนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปดีๆสวยๆคลิปหน้าครับกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการขายฝากที่ดินก็เชิญติดต่อได้นะครับผม วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ